รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
เราต้องถวายตัวทั้งหมดให้กับพระเจ้า ถวายชีวิตทั้งหมดให้กับพระเจ้า คุณอาจจะคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้ทำเรื่องสนุกๆแล้วสิ นั่นไม่จริงเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันดีใจมากๆที่คุณเปิดมาดูรายการของเรา ฉันเริ่มสอนหัวข้อนี้เมื่อ2 ตอนที่แล้ว วันนี้ฉันจะมา สรุปเนื้อหาคำสอนในหัวข้อเรื่องความบริสุทธิ์ ถ้าคุณฟังฉันตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็ยังฟังมาจนถึงวันนี้ ฉันภูมิใจในตัวคุณมากๆ ความบริสุทธิ์ไม่ใช่ ความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการมุ่งหน้าสู่จุดหมายของความสมบูรณ์แบบ ตราบใดที่เรายังอยู่ในร่างกายนี้ เราก็ไม่มีทางไปถึงความสมบูรณ์แบบได้อย่าง 100% แต่พระเจ้าอยากเห็นเราพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า ตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมารับเราแล้ว เอาล่ะ เราได้พูดถึงหลายเรื่องเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ที่ในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่อาจจะ ทำให้เรานั่งไม่ติดเก้าอี้ อยู่ในฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 14 บอกว่า จงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่างสงบสุข และ ติดตามความบริสุทธิ์ เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้วก็จะไม่มีใครได้เห็นพระเจ้าเลย การติดตามหมายถึงการตามไปด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องไปถึงเป้าหมาย แต่เราต้องมุ่งหน้าไปทางจุดหมาย อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 3 ว่า ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนของพระองค์ที่ทำให้ข้าพระองค์หลุดพ้น จากความตายแม้ว่าจะยังอยู่ในร่างกายนี้ ข้าพเจ้าจะมุ่งหน้าไปสู่จุดหมาย ของการทรงเรียกที่สูงสุด ของพระเจ้าในพระคริสต์ข้าพเจ้ามุ่งหน้าไปสู่ความสมบูรณ์แบบข้าพเจ้าอาจจะยังไปไม่ถึง แต่ข้าพเจ้าจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วข้าพเจ้าจะมุ่งไปข้างหน้า คุณเห็นคำนี้ไหมมุ่งไป มันต้องใช้ความพยายามไม่ใช่แค่ทำแต่เรื่องที่อยากทำอย่างเดียว ไม่ปล่อยตัวไปตามกระแส คุณต้องรู้พระวจนะของพระเจ้า ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า อะไรถูกอะไรผิด คุณต้องรู้พระวจนะของพระเจ้า เหมือนที่ฉันเคยบอกว่าคุณจะไม่ไปหาความรู้จากฮอลลีวูด คุณจะไม่ปล่อยให้รัฐบาลมากำหนดชีวิตของคุณ คุณต้องรู้พระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง เหมือนที่ฉันได้พูดไปในตอนจบรายการในตอนที่แล้วว่า ความหมายของความจริงก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ตามความคิดของคุณ หรือคุณหวังอยากจะให้เป็น การดำเนินชีวิตในความจริงที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ได้ และเราต้องรู้พระวจนะของพระเจ้า และดำเนินชีวิตตามนั้น ใน2โครินธ์บอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนกระจก ที่เวลาเราดูในพระวจนะของพระเจ้า เราก็จะเห็นพระคริสต์ คุณรู้ไหมเวลาที่ฉันส่องกระจก ฉันอาจจะมีคราบสกปรกอยู่บนหน้าอาจจะมีคราบลิปสติกที่เปื้อนไปถึงข้างบน และถ้าฉันไม่ได้ส่องกระจกฉันก็ไม่รู้ฉันอาจจะปล่อยให้หน้าตัวเองเป็นแบบนั้นทั้งวัน เช่นเดียวกันกับความบาปเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในความบาปมานานหลายต่อหลายปี โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยแต่พอคุณดูในพระวจนะของพระเจ้าในนี้มันบอกว่าผิด แล้วคุณก็จะพูดเลยว่าเอาหน้าของฉันมีคราบสกปรกนี่นา หน้าของฉันเปื้อนรอยลิปสติกนี่นา ฉะนั้นฉันชอบมากที่พระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนกระจก ที่เวลาเรามองเราจะเห็นพระลักษณะของพระคริสต์นอกจากนั้นเรายังเห็นด้วยว่า เราเป็นยังไงเมื่อเปรียบเทียบกัน และเราทุกคนควรมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึง พระลักษณะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้กำหนดไว้ล่วงหน้า ให้เราเปลี่ยนแปลงซึ่งมันหมายถึงเปลี่ยนให้เป็นเหมือนพระฉายของพระเยซูคริสต์ เราควรมีพฤติกรรมเหมือนพระองค์ และยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานเพื่อจะพัฒนาลักษณะนิสัยเหล่านี้ให้เติบโตขึ้น การเป็นคริสเตียนมีอะไรมากกว่าการไปโบสถ์อาทิตย์ละครั้ง แล้วคิดว่าเราทำทั้งหมดครบถ้วนแล้ว การดำเนินชีวิตในความจริงทำให้เราบริสุทธิ์ได้ เราต้องยอมรับจริงๆว่าความบาปคืออะไร แล้วซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆว่าเราดำเนินชีวิตแบบไหน รู้ไหมการซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเสมอไป ความจริงเป็นหัวข้อหลัก ในพระคัมภีร์ นี่เป็นตัวอย่างพระคัมภีร์4ข้อ พระเยซูเสด็จมาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงยอห์นบทที่1ข้อ14ความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ยอห์นบทที่1ข้อ17เรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงยอห์นบทที่4ข้อ24ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเราพวกท่านจะรู้จักสัจจะและสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย ยอห์นบทที่8ข้อ31และ32แน่นอนว่าความจริงจะทำให้คุณเป็นไทไม่ได้ถ้าคุณไม่ติดตามจริงๆแต่ถ้าคุณปฏิบัติตาม มันจะช่วยให้คุณเป็นไทได้ โอ้พระเจ้าประทานอิสระให้กับฉันมากมายและให้เสรีภาพกับฉันมากมาย ฉะนั้นมันมีสิ่งที่ผูกมัดหลายอย่างคือเมื่อก่อน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการไม่ให้อภัยความเกลียดชังความขมขื่นและความเครียดแค้น ฉันชอบออกความเห็นกับคนอื่นๆชอบใส่ร้ายซุบซิบนินทา ไม่มีความเมตตาและมีแต่ความเย่อหยิ่ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพระเจ้าก็ค่อยๆแก้ไขฉันไปทีละเรื่องนำฉัน ให้เข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ฉันเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น ในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าถ้าท่านรู้จักถ้อยคำของเราท่านก็จะรู้ความจริงและความจริงจะทำให้ท่านเป็นไท ในช่วงที่ฉันเริ่มต้นเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า ฉันจะใช้คำนี้เสมอว่าเป็นการเดินทางที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเพราะฉันไปโบสถ์มานานกว่าที่ฉันจะเริ่มเอาจริงเอาจัง ฉันอยากจะถามคุณวันนี้เหมือนกันว่าคุณเอาจริงเอาจังในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไหมหรือคุณแค่ ไปโบสถ์อาทิตย์ละครั้งแล้วคิดว่าทั้งหมดนี้มีแค่นั้น เราต้องถวายตัวทั้งหมดให้กับพระเจ้าถวายชีวิตทั้งหมดให้กับพระเจ้าคุณอาจจะคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้ทำเรื่องสนุกๆแล้วสินั่นไม่จริงเลย การอัศจรรย์ครั้งแรกของพระเยซูก็เกิดขึ้นที่งานเลี้ยง การมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ได้แปลว่าคุณไปงานปาร์ตี้ไม่ได้คุณเต้นไม่ได้หรือทำอะไรที่สนุกสนุก คุณจะไม่มีทางได้สนุกจริงๆจนกว่า คุณจะล้มตัวลงนอนและไม่มีเรื่องให้คุณรู้สึกผิดเลย คุณจะไม่มีทางได้สนุกจริงๆจนกว่าจะได้เรียนรู้ที่จะ สนุกในทางที่ถูกต้อง คุณคงจะไม่บอกฉันหรอกว่าการออกไปเมาในคืนวันศุกร์พอวันรุ่งขึ้นก็แฮงก์และรู้สึกแย่ไปทั้งวันเป็นเรื่องสนุก มันอาจจะเป็นความสนุกเดียวที่คุณรู้จักแต่ฉันบอกเลยว่า มีเรื่องที่สนุกกว่านี้อีกเยอะก็คือสันติสุข เมื่อไหร่ที่คุณมีสันติสุขคุณก็จะมีความชื่นชมยินดี ทั้งสองอย่างเกิดมาจากการมีชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและดื่มโรมบทที่14ข้อ17บอกว่าแต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ การยอมรับความจริงอาจจะเจ็บปวดในตอนแรก ฉันชอบรู้ความจริงของคนอื่นมากกว่าของตัวเอง ใช่แล้วเธอควรทำอย่างนั้นเธอควรทำอย่างนี้และเธอก็ไม่ควรทำอย่างนั้นเธอไม่ควรทำอย่างนี้ แต่คุณรู้อะไรไหมพระเจ้าไม่ได้เรียกให้เรามาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นและคิดว่าเขาควรทำอย่างนั้นเขาไม่ควรทำอย่างนี้ พระองค์อยากให้เรานำคำสอนมาปรับใช้กับชีวิตของเราเอง ฉันชอบเล่าอยู่บ่อยๆว่าฉันอธิษฐานขอให้เดฟเปลี่ยนแต่พระเจ้าบอกว่าเดฟไม่ใช่ปัญหาแต่ฉันคิดในใจว่าถ้าอย่างนั้นแล้วใครล่ะก็มีแต่ฉันกับเขา คือฉันหลอกตัวเองหนักมาก จิตใจเป็นตัวล่อลวงยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นแล้วซาตานก็เป็นตัวล่อลวงตัวหลักเลย ซึ่งแปลว่ามันจะโกหกเราและถ้าเราเชื่อคำโกหกพวกนั้นมันก็จะกลายเป็นความจริงของเราเอง ถึงแม้มันจะไม่ใช่ความจริงแต่มันจะกลายเป็นความจริงสำหรับเราเองเพราะอย่างนี้เราก็เลยต้องมีกระจกแห่งพระวจนะของพระเจ้า เราต้องเปรียบเทียบดูเราต้องดูในกระจกนั้นและบอกตัวเองว่าความจริงเป็นแบบนี้ และมันไม่ตรงกับที่ฉันกำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้น ฉันเปลี่ยนพระวจนะไม่ได้ฉันเลยต้องทูลขอให้พระเจ้าเปลี่ยนฉัน แทนที่จะขอให้พระเจ้าเปลี่ยนคนอื่นและเปลี่ยนสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทำไมคุณไม่ลองยกมือขึ้นร้องทูลพระเจ้าว่าพระเจ้าเปลี่ยนลูกด้วยลูกอยากเป็นเหมือนพระเยซู ว้าว นั่นแปลว่าฉันมีอะไรต้องฝึกอีกเยอะเลยตลอดชีวิตที่เหลือของฉันทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆ การเติบโตฝ่ายวิญญาณจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีความจริง เอเฟซัสบทที่4ข้อ15แต่ให้เรายึดถือความจริงทุกอย่างด้วยความรัก พูดความจริงรับมือด้วยความจริงดำเนินชีวิตด้วยความจริงเราจะเติบโตขึ้นในทุกๆด้าน ว้าวเติบโตในฝ่ายวิญญาณและให้เราเติบโตขึ้นในทุกทางและทุกอย่างในพระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์พระเมสสิยา ตรงนี้บอกว่าให้เราเติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระคริสต์แต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณเผชิญหน้ากับความจริงรู้ความจริง รับมือด้วยความจริงพูดความจริงรักความจริง ฉันรักความจริง มัทธิวบทที่5ข้อ48พวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม ว้าวเมื่อก่อนฉันกลัวพระคัมภีร์ข้อนี้ จนฉันได้เริ่มศึกษาจากพระคัมภีร์ฉบับขยายความ ในฉบับขยายความมีวงเล็บบอกไว้ว่ามันหมายถึงการเติบโตขึ้นในทางพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ทั้งความคิดและอุปนิสัยนั่นแปลว่าฉันสามารถเรียนรู้ที่จะเติบโตได้อย่างสบายใจ นั่นคือความหมายของความสมบูรณ์แบบมันคือการมีทัศนคติ ที่จะเติบโตขึ้น เป็นเหมือนพระฉายของพระคริสต์โดยสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าฉันอาจจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายในตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมา นั่นคือสิ่งที่พระองค์ต้องการว่าฉันใส่ใจพระองค์มากพอที่อยากจะเป็นเหมือนพระองค์ และเมื่อไหร่ที่ฉันได้พบความจริงบางอย่างแล้วเต็มใจที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองในชีวิตของฉันไม่ใช่คาดหวังว่าคนอื่นจะต้องเปลี่ยน มาเป็นเหมือนฉัน สดุดีบทที่51ข้อ6บอกว่าแน่ทีเดียวพระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจเพราะฉะนั้นขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในที่ลี้ลับ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าพระคัมภีร์ข้อนี้มาจากไหน เอาล่ะ ฉันอยากจะพูดเรื่องการสังเกตตัวเองและการตรวจสอบตัวเอง อันนี้ไม่ใช่เพื่อการตำหนิ แต่เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง เพราะว่าถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆว่าฝ่ายวิญญาณของเราอยู่ในจุดไหนแล้ว คุณอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง จนทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมายที่ต้องการฉันเองก็เหมือนกัน สมมุติว่าฉันยังโกรธใครบางคนในใจอยู่ แล้ว ฉันอ่านเจอในพระคัมภีร์ที่บอกว่า ถ้าฉันมีเรื่องโกรธกับใครในใจอยู่พระเจ้าก็จะไม่ตอบคำอธิษฐานของฉัน ค่ะ ตรงนี้จะบอกว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนฉันต้องขอพระเจ้าช่วยให้ฉันเอาความโกรธนี้ออกไปจากใจของฉัน พระคัมภีร์บอกด้วยว่าฉันควรจะอธิษฐานเผื่อศัตรูของฉันคุณอาจจะบอกว่าฉันไม่อยากจะให้เขาได้รับพระพร คุณอาจจะบอกแบบนั้นกับพระเจ้าก็ได้แต่อย่ากังวลมากเกินไปเลยเพราะว่า พระเจ้าจะไม่อวยพรคนที่ ใช้ชีวิตจมอยู่กับความบาปแน่เพราะพระองค์อาจจะอวยพรเขาด้วยความจริง พระองค์อาจจะช่วยดึงสติให้เขาและทำให้เขาเห็นว่าพฤติกรรมของพวกเขาเป็นยังไงถ้าคุณอธิษฐานเผื่อเขา แต่สมมุติว่า ฉันถูกเตือนเรื่องการไม่ให้อภัยในใจแต่แทนที่ ฉันจะเปลี่ยนฉันกลับมีข้ออ้างว่า เขาไม่สมควรได้รับการให้อภัยจากฉัน ค่ะเราก็ไม่สมควรได้รับการอภัยจากพระเจ้าเหมือนกันแต่พระองค์ก็ให้อภัยเรา ฉันจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่พระเจ้าเริ่มแก้ไขคุณคุณจะไม่ล้อเล่นกับความบาปคุณจะไม่หาข้ออ้างคุณจะไม่โทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น เราต้องสังเกตตัวเองพิจารณาตัวเราเองก่อนนอนทุกคืน ก่อนที่คุณจะนอนให้ทบทวนตลอดทั้งวันของคุณ วันนี้คุณคิดอะไรบ้าง วันนี้คุณพูดเรื่องอะไรบ้าง วันนี้คุณทำอะไรบ้าง วันนี้คุณโกรธใครหรือเปล่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้ถึงตะวันตกแล้วยังโกรธอยู่อย่าเข้านอนทั้งที่ยังโกรธอยู่ คุณหลับไปแบบไหนคุณก็จะตื่นมาแบบนั้น อย่าเป็นคนขี้โมโหที่ใจเต็มไปด้วยการไม่ให้อภัย พระเจ้าจะตักเตือนความบาปของเราแต่พระองค์จะช่วยให้เราเปลี่ยนขอบคุณพระเจ้าฉันเปลี่ยนตัวเองไม่ได้แต่พระเจ้าจะช่วยให้ฉันเปลี่ยนและช่วยให้คุณเปลี่ยนด้วย พระคัมภีร์บอกให้เราพิจารณาตัวเอง ยิ่งกว่านั้นยังบอกให้พระเจ้าช่วยพิจารณาคุณด้วยดาวิดอธิษฐานอยู่ในสดุดีบทที่26ข้อ2ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพิสูจน์ข้าพระองค์ขอทรงลองข้าพระองค์ขอทรงทดสอบจิตใจข้าพระองค์เถิด นานแค่ไหนแล้วที่คุณขอให้พระเจ้าช่วยทดสอบคุณข้อนี้เตือนฉันว่า ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นมานานแล้วเหมือนกัน บทเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ40ให้เราทดสอบและพิจารณาวิถีของเรา และกลับมาหาพระยาเวห์เถิดว้าว ไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้แล้วให้เราทดสอบพิจารณาวิถีของเราและถ้าเราพบว่า มีเรื่องไหนที่เราออกจากทางของพระเจ้าก็ให้เรากลับมาหาพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เรากลับมาได้พระองค์เป็นพระเจ้าที่ให้อภัย ถ้าคุณบอกว่าพระเจ้าลูกผิดไปแล้วลูกขอโทษโปรดให้อภัยลูกด้วยพระองค์ก็จะให้อภัยเราแล้วแยกความบาปออกไปไกลเท่ากับตะวันออกห่างจากตะวันตก อันนี้เป็นข่าวดีของข่าวประเสริฐ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก่อนพระเจ้าก็ให้อภัยคุณได้แต่คุณต้องยอมรับ สารภาพและเต็มใจที่จะหันออกมาจากสิ่งนั้น ฉันขอพูดอีกครั้งไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรมาก่อนพระเจ้าก็ยกโทษให้คุณได้แต่คุณต้องยอมรับ สารภาพและเต็มใจที่จะหันออกมาจากสิ่งนั้นแล้วดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 5 จงพิจารณาทดสอบและประเมินตัวเองดูว่า ท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในความเชื่อและเกิดผลหรือไม่ แต่ ฉันก็ไปโบสถ์นะ และวันอื่นๆที่เหลือทั้งอาทิตย์ล่ะ ฉันใจร้ายกับคนอื่นไหม ฉันโกรธคนอื่นไหม ฉันไม่มีน้ำใจให้คนอื่นไหม ฉันนินทาไหม ฉันเอาแต่บ่นทั้งอาทิตย์ เพราะฉันไม่ชอบทุกอย่างในที่ทำงานไหม หรือฉันขอบคุณพระเจ้าที่ฉันยังมีงานทำ พระเจ้าอยากให้เราขอบพระคุณ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ฟังคำอธิษฐานของเรา แต่คุณต้องอธิษฐานด้วยใจขอบพระคุณ คุณต้องอธิษฐานด้วย ชีวิตที่เต็มไปด้วยการขอบพระคุณ มีชีวิตแห่งการขอบพระคุณ เมื่อเดือนที่แล้ว ฉันเดินเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย เพราะฉันขาหักเลยต้องนั่งวีลแชร์ ขาก็หัก แล้วขาอีกข้างหนึ่งก็ปลายประสาทอักเสบ เช้านี้ตอนที่ฉันเดินไปที่ห้องน้ำ ฉันขอบคุณพระเจ้าที่ฉันยังเดินเข้าห้องน้ำเองได้ ว้าว ฉันจำได้ครั้งหนึ่งที่ฉันป่วยจนรู้สึกว่าทุกอย่างที่ฉันกินเข้าไปรสชาติมันเหมือนดินไปหมด ฉันมีอาการที่เรียกว่าอาการแสบร้อนในปากและฉันรู้สึกว่าปากของฉันถูกไฟไหม้ ฉันจำได้ว่า กาแฟของฉันรสชาติมันแย่มาก ซึ่งฉันก็ชอบดื่มกาแฟในตอนเช้ามาก ฉันจำได้ตอนนั้นฉันคิดว่าถ้าลูกตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและลูกได้ดื่มกาแฟอีกแล้วก็พระเจ้าลูกคงจะมีความสุขมากลูกไม่อยากได้อะไรอีก แล้วเช้านี้ฉันก็ได้ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันได้มีความสุขกับการจิบกาแฟในยามเช้า อย่าลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับคุณ ซึ่งมันจะช่วยให้คุณเป็นคนไม่ขี้วีน มันง่ายมากที่เราจะทำตัวและมีท่าทีแบบแง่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 แต่การขอบคุณ จะช่วยกำจัดนิสัยที่ไม่ดีทิ้งไป จงพิจารณาตัวเองแล้วดูว่าชีวิตคริสเตียนของคุณ เกิดผลมากขึ้นไหม กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 4 บอกว่าในพระคัมภีร์บอกหลายครั้งว่าให้เรามองข้ามไป และให้แต่ละคนจงสำรวจพิจารณาและทดสอบพฤติกรรมของตัวเอง และสิ่งที่ตัวเองทำเขาสามารถมีความพึงพอใจส่วนตัวและมีความสุขกับการทำบางอย่างที่น่ายกย่องด้วยตัวเองคนเดียวแล้วจึงจะมีอะไรอวดได้ในตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ฉันใช้เวลาหลายปีไม่ใช่สิฉันเสียเวลาหลายปี ที่คอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่พระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าพิจารณาชีวิตของตัวเองและทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราไม่จำเป็นต้องพยายามทำตัวให้ดีกว่าคนอื่นเสมอไปเราแค่ต้องเป็นเหมือนพระเยซู ฉันไม่สนว่าใครจะดีกว่าฉันไม่ว่าจะดีกว่าในเรื่องไหนก็ตาม หรือเขาอาจจะมีมากกว่าฉันหรือเขาอาจจะทำได้มากกว่าที่ฉันทำเรื่องเดียวที่ฉันเป็นห่วงก็คือชีวิตของฉันถูกต้องในทางของพระเจ้าไหม ฉันมีสันติสุขในใจหรือเปล่า ในพระคัมภีร์พูดไว้หลายที่ว่ามารซาตานพยายามอย่างหนักที่จะลากเราเข้าสู่ความบาป เอาล่ะ เราจะมาดูเรื่องของดาวิด บัตเชบาและอุริยากันสักหน่อย ชายคนนี้เป็นคนที่รักพระเจ้า ดาวิดเป็นนักนมัสการ หนุ่มน้อยที่เลี้ยงแกะและถูกเจิมให้เป็นกษัตริย์ เขามีหัวใจที่ติดตามพระเจ้า ใน1พงศ์กษัตริย์บทที่15ข้อ5ได้พูดเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจว่า เพราะว่าดาวิดทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และไม่ได้หันไปจากสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาตลอดพระชนชีพของท่าน นอกจากเรื่องอุริยาคนฮิตไทร ฉะนั้น ดูเหมือนว่าดาวิดทำถูกต้องทุกอย่าง ยกเว้นเขาล่วงประเวณีกับบัตเชบา แล้วก็ไปฆ่าสามีของเธอ เรื่องนี้ถือว่าหนักมาก สำหรับคนที่ดูเหมือนจะทำเรื่องอื่นๆถูกต้อง ไม่ใช่แค่นั้น หลังจากที่เขาทำเรื่องเลวร้ายไปแล้ว เขากลับมองข้ามความบาปของตัวเองไป1 ปีเต็มๆกว่าจะสารภาพบาป คุณจะอ่านเจอในสดุดีที่บอกว่าก่อนที่ข้าพเจ้าจะสารภาพข้าพเจ้าเป็นทุกข์หนัก ทุกส่วนในข้าพเจ้าเป็นทุกข์ แล้วในสดุดีบทที่51เป็นคำอธิษฐานสารภาพบาปซึ่งสวยงามมาก แต่ใน2ซามูเอลบทที่11ข้อ1ถึงข้อ10ฉันคงจะไม่อ่านทั้งหมดแต่ฉันว่ามันดีมากๆเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิคือเวลาที่บรรดากษัตริย์ออกไปรบดาวิดทรงส่งโยอาบพร้อมกับพวกข้าราชการทหารและอิสราเอลทั้งหมดไปทำลายคนอัมโมน และล้อมเมือง รับบาไว้แต่ดาวิดประทับที่เยรูซาเล็มอันนี้เป็นความผิดอย่างแรกของดาวิด เขาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เขาเป็นกษัตริย์และกษัตริย์องค์อื่นๆออกไปรบแต่ดาวิดไม่ไปเขาอยู่ที่วัง นั่นเป็นตอนที่เขาเดินเล่นอยู่บนดาดฟ้าของพระราชวัง แล้วก็ได้เห็นนางบัตเชบา กำลังอาบน้ำอยู่ซึ่งไม่ได้แปลว่าเธออยู่บนดาดฟ้าติดกันเขาอาจจะมองลงมาที่สนามเขาอาจจะมองผ่านหน้าต่าง แต่เขาเห็นเธอกำลังอาบน้ำอยู่ และมันน่าสนใจมาก ฉันได้ศึกษามา ดูเหมือนว่าเธอน่าจะอายุประมาณแค่ 12-14 ปีเท่านั้นเอง แน่นอนว่าในสมัยนั้นคนแต่งงานกันอายุน้อยกว่าสมัยนี้มาก เธอยังเป็นแค่เด็กอยู่เลย แล้วเขาก็เกิดตัณหากับเธอแล้วก็ให้คนไปเรียกเธอมาที่วังของเขา แล้วก็หลับนอนกับเธอ คุณอาจสงสัยว่าแล้วทำไมเธอไม่ขัดขืนเขาล่ะก็เขาเป็นกษัตริย์ เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งฉันมั่นใจว่าเธอคงรู้สึกว่าเธอไม่มีทางเลือก เอาล่ะคราวนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นปรากฏว่าเธอตั้งครรภ์ เธอไปบอกดาวิดว่าเธอตั้งครรภ์ เขาก็เลยให้คนพาอุริยาสามีของเธอกลับมาจากสนามรบ ทำเป็นบอกว่าอยากให้เขากลับมาพักแล้วก็หวังลึกๆว่าเขาจะไปหลับนอนกับภรรยาของตัวเองแล้ว เขาก็จะได้คิดว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเขา แล้วเขาก็บอกตรงนี้ว่า กลับไปที่บ้านใช้เวลากับตัวเองกลับไปพักผ่อน กลับไปหาภรรยาของเจ้าหลักๆแล้วเขาก็บอกไปแบบนั้นแต่ อุริยา ไม่ได้ทำตามเขาไม่ได้กลับบ้านแต่อุริยานอนที่ประตูพระราชวังพร้อมกับมหาดเล็กทั้งหมดของเจ้านายของเขาและไม่ได้ลงไปที่บ้านของเขา เมื่อพวกเขาทูลดาวิดให้ทรงทราบว่าอุริยาไม่ได้ลงไปที่บ้านของเขาพะยะค่ะดาวิดรับสั่งแก่อุริยาว่าเจ้าเดินทางมาไม่ใช่หรือทำไมไม่ลงไปที่บ้านของเจ้ายิ่งทำให้เรื่องแย่หนักไปอีกอุริยาเป็นหนึ่งในทหารกล้าของดาวิด ซึ่งมีอยู่ถึง37คนที่เขาเรียกว่าเป็นทหารกล้าของเขา และอุริยาก็เป็นหนึ่งในคนใกล้ชิดของเขาด้วยซ้ำ ทั้งที่ดาวิดจะหาผู้หญิงคนไหนก็ได้มาเป็นภรรยาของเขาแต่ เขากลับแย่งเอาภรรยาอุริยามา อุริยาไม่กลับไปหาภรรยาของเขาเพราะทหารคนอื่นๆออกไปต่อสู้และออกไปรบในสนามรบแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ควรเขาเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ควรจะไปมีความสุขกับภรรยาของเขาในตอนนี้กลับไปนอนหลับสบายและกินอาหารดีๆ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังเจอศึกหนัก ดาวิดก็เลย ส่งอุริยากลับไปที่สนามรบแล้วสั่งให้เขาออกรบในแนวหน้าเพื่อที่เขาจะได้ถูกฆ่าตาย ว้าว หลังจากนั้นเขาก็พานางบัตเชบา มาอยู่ในวังและรับเธอ มาเป็นภรรยาของเขา ในสดุดีบทที่51หลังจากที่นาธานผู้เผยพระวจนะ ได้ตักเตือนเขา ผ่านทางคำอุปมาฉันไม่มีเวลาเล่าเรื่องนี้ทั้งหมด แต่ เขาก็ทำให้ดาวิดสารภาพบาป คุณจะสัมผัสได้ถึงใจที่แตกสลายของดาวิดถ้าคุณอ่านพระธรรมสดุดีบทที่51ทั้งหมดตอนนี้ฉันคงไม่มีเวลาจะอ่านทั้งหมด ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้วและบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอคุณไม่ชอบเลยใช่ไหมเวลาที่ความบาปมันอยู่ตรงหน้าคุณจังๆข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้นแต่ฉันคิดว่าเขาทำบาปต่อนางบัตเชบาด้วย และอุริยาด้วยและได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระองค์ดังนั้นพระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษาและไร้ตำหนิในการตัดสินนั้นแล้วเขาก็ได้พูดต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงตอนที่บอกว่าแน่ทีเดียว พระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจจากใจของมนุษย์ ดาวิดมาถึงจุดที่เผชิญกับความจริงที่ว่า เรา ได้ทำบาปลงไป เราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราได้หลับนอนกับภรรยาของคนอื่นเราทำให้เขาถูกฆ่า และตอนนี้เราก็เอานางมาอยู่ด้วยแต่พระเจ้ายกโทษให้ดาวิดแต่คุณรู้ไหมว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีวันไหนเลยที่ไม่มีสงคราม เขาต้องเจอสงครามเสมอ แล้วลูกที่นางบัตเชบาตั้งครรภ์ก็เสียชีวิต ทำให้ดาวิดหัวใจแตกสลาย เขามีภรรยา 6-7 คนแต่นางบัตเชบาเป็นคนโปรดของเขา ฉันก็ไม่เข้าใจเรื่อง การมีภรรยาหลายคนในยุคนั้นเหมือนกันเพราะนั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าเลยแต่ ดูเหมือนว่าจะมีหลายคนในพันธสัญญาเดิมที่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เราอย่าหลอกตัวเอง เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง โอ้พระเจ้า ขอสำแดงความจริงให้กับลูก ถ้าเราทำบาปต่อพระองค์พระเจ้าขอทรงสำแดงให้เราเห็นและช่วยไม่ให้เราเป็นคนหลอกตัวเอง เรารักพระองค์พระเจ้าและเราอยากจะเป็นเหมือนพระเยซู